วันนี้เรามาดู พระสมเด็จบางขุนพรหมขยายผิวด้วยกล้อง 30x เพื่อ ดูคราบกุ การเรียนรู้คราบกุ พยายามวิเคราะห์ จากสิ่งที่เราเห็น ผ่านกล้อง นะครับไม่ว่าจะเป็นกล้อง 10x กล้อง 30x กล้อง 60x เจาะเนื้อนะครับกับ 100x พระพวกนี้นะครับจะมีรายละเอียด ของความเก่าเนี่ยปรากฏให้เราเห็นอย่างชัดเจนตรงนี้จะเป็นบริเวณ ลำตัวขององค์พระนะครับแล้วก็อันนี้เป็นพระพักตร์ของพระเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปพระ ภาพเต็มไว้ให้ดูนะครับแล้วก็ลองไล่ศึกษาเรียนรู้ ผ่านกล้อง 30x นี้ดูนะครับทุกคนจะเห็นธรรมชาติความเก่าของพระได้อย่างถูกต้องตรงนี้จะเป็นมุมตรง 11 นาฬิกานะครับเลื่อนลงมาด้านกลางก็จะเป็น 12 นาฬิกานะครับเราก็จะเห็นผิวพรรณวรรณะของคราบกุ ได้อย่างชัดเจนจุดสังเกตในการดูคราบ ที่เราสามารถแยกเก๊แท้ได้ก็คือพระที่เป็นคราบแท้เนี่ยจะมีรายละเอียดของลายฝุ่น หรือเขาเรียกผิวนวลกุปรากฏให้เราเห็นทุกจุดนะครับจะมี ล้าง หนักล้างเบาแค่ไหนนะครับย่อมมีปรากฏ ตรงนี้จะเป็นบริเวณหน้าตักของพระนะครับให้สำคัญเวลาเราดูคราบกุเราดูแม่พิมพ์ของพระไปพร้อมกันได้นะครับพิมพ์ของพระสมเด็จ บางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่ หัวเข่าด้านซ้ายขององค์พระจะมีลักษณะนูนใหญ่กว่าด้านขวาเสมอนะครับซึ่งก็เหมือนกับพระสมเด็จวัดระฆัง เช่นเดียวกันแต่ ขนาดของเขาจะแตกต่างกันนะครับซึ่งเส้นซุ้มเล็กพระก็จะมีลักษณะย่อมลงมานะครับเส้นซุ้มใหญ่พระก็จะมีลักษณะใหญ่ไปตาม ขนาดของเส้นซุ้มนะครับตรงนี้ก็จะเป็นฐาน ทั้ง3นะครับเราก็จะเห็นธรรมชาติความเก่าของเขาปรากฏ ชัดเจนมากนะครับทุกจุดรายละเอียดของ พระหรือแม่พิมพ์นะครับจะลึกชัดคราบกุมีความเก่าชัดเจนมาก นะครับพยายามศึกษาเรียนรู้แล้วก็ลองวิเคราะห์ตรงนี้ดูบ่อยๆนะครับมันจะทำให้เราคุ้นชิน นะครับเวลาเราไปเจอพระ ที่มีเนื้อหาแบบนี้เราก็สามารถวิเคราะห์ได้ว่า พระแบบนี้แท้เพราะอะไรนะครับถ้าเราไปเจอเนื้อหาที่แตกต่างจากตรงนี้ นะครับเราก็จะวิเคราะห์ได้อีกว่าพระอันนี้ธรรมชาติความเก่าของเขายังไม่ถูกต้อง นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นภาพขยายให้ทุกคนได้ ศึกษา นะครับ ทีนี้เรามาดู ด้านหลังนะครับด้านหลังเนี่ยไม่มี ตำหนิหรือว่ารายละเอียดของแม่พิมพ์ให้ดูนะครับแต่จะมี คราบปรากฏให้เราเห็น นะครับคุณลองวิเคราะห์ดูนะครับว่า คราบที่คุณเห็นผ่าน กล้อง 30x เนี่ยนะครับเขาเป็นธรรมชาติหรือว่าเป็นสิ่งที่ มีพิรุธนะครับ จุดสำคัญก็คือว่าพระพวกนี้เขาจะมีคราบงอกปรากฏแล้วก็จะมีคราบ จากภายนอก ของในกุนะครับเขาเข้ามาสมทบหรือว่าเข้ามารวมตัวจับกันเป็นคราบกุอีกเช่นเดียวกันเพราะนั้นการ ที่เราเห็นคราบแบบนี้เขาเรียกคราบซ้อนคราบกันอยู่ นะครับซึ่งถ้า ใครมอง ธรรมชาติความเก่าตรง บริเวณนี้ออกทุกคนก็จะสามารถที่จะเข้าใจความเก่าของพระสมเด็จแท้ได้นะครับเขาจะมีคราบเป็นเม็ด นูนๆขาวๆเล็กๆนะครับงอกขึ้นมาอันนั้นคือคราบแคลเซียมส่วนคราบที่มีลักษณะเป็นสี <coughs> น้ำตาล เข้มๆนะครับอันนี้เป็นคราบของน้ำมันตังอิ้วที่เขาไหลมาจากด้านบนนะครับผสมกับ พวก เศษ ดอกไม้นะครับเวลาเขาบรรจุกุเนี่ยเขาก็จะโยนพวกข้าวตอกดอกไม้เนี่ยลงไปใน กุเจดีย์ด้วยเช่นกันตรงนี้ก็จะทำให้เราเห็น ธรรมชาติของพระได้อย่าง ถูกต้องนะครับ การเรียนรู้ขอบข้าง นะครับขอบข้างก็สำคัญเพราะว่า ขอบข้างของพระสมเด็จเนี่ย จะมีคราบติดอยู่ นะครับตรงนี้ทุกคนจะ ปลอดภัยได้เลยถ้ามีคราบกุติดอยู่ตรงขอบข้างเพราะว่าอะไร เพราะว่าของปลอมเนี่ยเขาไม่สามารถทำเอาคราบกุมาติดตรงด้านข้างได้นะครับเพราะนั้นเวลาเราดูพระเนี่ยถ้าเราไม่มั่นใจด้านหน้ากับด้านหลังเนี่ยขอให้คุณมั่นใจตรงบริเวณด้านข้างนะครับอันนี้คือการวิเคราะห์จากประสบการณ์ของผมนะครับ ทุกคนก็ต้องไปหาประสบการณ์ ความรู้ด้วยตัวท่านเองด้วยผมแค่ชี้แนะหลักการให้ทุกคนเฝ้าสังเกตในจุดที่ ของปลอมทำไม่ได้ในจุดที่เราสามารถที่จะเรียนรู้ได้แบบง่ายๆ เห็นไหมครับเขาก็จะมีธรรมชาติ รายละเอียดให้เราศึกษามากมายอยู่ที่ว่าเราจะจับตรงไหนเข้ามาศึกษาจับด้านหน้าก็ดูพิมพ์นะครับจับด้านหลังดูธรรมชาติ นะครับจับบริเวณด้านข้างก็ หาพิรุธนะครับว่าถ้าเป็นของปลอมเนี่ยขอบด้านข้างเขาจะทำ แบบนี้ได้ไหมนะครับลองหาข้อสรุปความรู้ตรงนี้ดูครับ ทีนี้เรามาดูพระสมเด็จบางขุนพรหมผ่านการขยายด้วยกล้องจุลทรรศน์กันนะครับ การตรวจ พระสมเด็จผ่านกล้องจุลทรรศน์ จะทำให้เราเข้าใจ ธรรมชาติความเก่าของพระได้ แบบ ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ พระสมเด็จแท้จะ เห็นการงอกของคราบกุเห็นธรรมชาติความเก่าของพระทั้งหมดตรงนี้ตรงบริเวณ 11 นาฬิกานะครับผมจะตั้งมุมพระ ด้านขวา ขององค์พระด้านบนนะครับเป็น 11 นาฬิกาตรงกลางก็จะเป็นภาพ 12 นาฬิกานะครับให้สังเกตตรง บริเวณนี้นะครับพยายามดูจุดตรงนี้นะครับคือสิ่งที่ สำคัญมากอันนี้คือคราบกุที่เขางอกอันนี้คือคราบกุที่เขา ถูกจับผิวจากคราบที่เขา เป็นคราบดินที่เขาตกกุเอาไว้เมื่อก่อนปี 2420 นะครับ ตั้งแต่ปีนั้นเนี่ยเริ่มมีการตกกุกันแล้วนะครับคือเอาพระสมเด็จขึ้นจากกุโดยใช้ดินเหนียวนะครับ ปั้นเป็นก้อนกลมๆ หย่อนแล้วหย่อนลงไป ในเจดีย์ตรงปล่องด้านบนนะครับแล้วดึง ก้อนดินเหนียวเนี่ยขึ้นมานะครับก็จะได้พระติด ที่ก้อนดินเหนียวนะครับบางองค์บางท่านหย่อน ได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับแล้วแต่จังหวะนะครับหรือว่า หย่อนลงไปแล้วนะครับดินเหนียวทำไม่ดีดินเหนียวก็จะร่วง หล่นลงไปภายในกุเจดีย์ตรงนี้คือจุดที่ พระองค์นี้รับดินเหนียว ติดไว้ในลักษณะแบบนี้นะครับตรงจุดนี้เราจะเห็นแมลงเห็นไหมตรงนี้เขาจะเป็นแมลงฝังอยู่ นะครับอยู่ในคราบ ก็เป็นไปได้ นะครับว่า สมัยก่อนเนี่ย พอผ่านการเวลาไปยาวนานนะครับ มันมีการ เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดนะครับพระพวกนี้อยู่ในกุประมาณ80 ปี 85 ปีนะครับแล้วก็ถูกน้ำท่วมตอนปี พ.ศ. 2485 นะครับอันนี้เราไล่ลงมาตรงบริเวณ 9 นาฬิกานะครับตรงนี้มันก็จะไป อยู่ตรงจุด หัวเข่า ของพระ นะครับหัวเข่าอันนี้จะเป็นหัวเข่าให้สังเกตดูเดี๋ยวผมลงภาพเต็มไว้ด้านข้างนะครับว่าจะมีจุดตรงนี้วิธีการสังเกตแล้วผมก็จะลงภาพนิ่งไว้ นะครับให้ทุกคนได้ดูอ่านคาบธรรมชาติความเก่า นะครับเห็นแค่นี้ก็พอจะเข้าใจได้นะครับถ้าใครไม่เข้าใจตรงนี้เราต้องยอมรับว่า คนเราความรู้ไม่เท่ากันนะครับการเห็นพระแท้ กับการเห็นพระที่ไม่แท้เนี่ยถ้าแยกตรงนี้ไม่ออกนะครับตรงนี้คุณไม่สมควรที่จะมาเรียนรู้พระ สมเด็จนะครับ ทีนี้เราตรวจตรงนี้ไปเนี่ยเราจะเห็นแมลงเดินอยู่หนึ่งตัว นะครับเดี๋ยวผมขยายดู นะครับตรงบริเวณนี้เนี่ยมีแมลงเดินอยู่ แมลงเนี่ยเวลาถ้าเราเห็นหรือว่าอะไรพวกนี้นะครับเขาก็จะเป็นตัวบ่งชี้เพราะว่าแมลงพวกนี้เขาหากิน จากพวก เศษอินทรีย์วัตถุนะครับแต่ถ้าเป็นพระปลอมเนี่ยส่วนใหญ่มันจะไม่มีอินทรีย์วัตถุ ส่วนใหญ่ก็จะมีพวกสารเคมีเพราะนั้นแมลงก็จะอยู่ไม่ได้นะครับถ้าเราเจอแบบนี้ ก็ถือว่า เรียนรู้ง่ายแต่ผมไม่ได้ให้โฟกัส ความรู้ตรงนี้นะครับเพราะว่าบางคนจะไปคิดว่าถ้ามีแมลงแท้เลยถ้าไม่มี ปลอมพวกนี้มันก็ใช้ตรรกะอะไรแบบผิดๆนะครับอันนี้เราแค่ให้เขาดูอันนี้เขากลับบ้านเข้าไปใน ซอก ตรงนี้แล้วนะครับอันนี้แมลงที่ผมเห็นก็ถ่ายได้ก็ถือว่า เรียนรู้ไปด้วย นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นคราบที่การงอกอยู่มุมด้านล่าง สุดของพระเห็นไหมพยายามดูมุมเข้าไปเวลาเราโฟกัสเนี่ยผมพยายามให้ทุกคนนะครับเวลาถ้าอยากจะดูพระสมเด็จผ่านกล้องจุลทรรศน์แล้วพยายามเดาผิวเขาออกคือคุณต้องจำภาพขยายตรงนี้ไว้แล้วคุณดูของจริงที่ผมลงไว้ให้ดูนะครับมุมเนี้ยกับมุมภาพที่ผมขยายไว้นะครับกับมุมที่ผมถ่ายเป็นภาพเต็มองค์ไว้เนี่ยพยายามดูแล้วเปรียบเทียบนะครับถ้าแคปหน้าจอได้แคปไว้นะครับแล้วลองศึกษาดูเพราะว่าพระสมเด็จเนี่ยหาของจริงหรือว่าคุณจะไปดูพระของจริงจากคนอื่นเนี่ยไม่มีใครให้คุณดูนะครับ เพราะนั้นตรงนี้เนี่ยคุณต้องพยายาม ไขว่คว้าแล้วก็หาความรู้ด้วยปัญญานะครับความสามารถของแต่ละคน แล้วก็ใช้ กลยุทธ์ในการวิเคราะห์พลิกแพลงเอาตรงนี้พอเรามาดูตรงบริเวณมุมด้านล่าง ซ้ายมือขององค์พระแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะไล่ขึ้นบนจากตรง5นาฬิกาขึ้นไปที่43นาฬิกานะครับเนี่ยไล่ขึ้นไปตรงบริเวณด้านบนนะครับเราก็จะเห็นรายละเอียดของคราบพวกนี้ปรากฏอยู่เช่นเดียวกัน เห็นไหมฮะรายละเอียดการงอกคราบพวกนี้นะครับเห็นไหมเขาจะเป็นพวกคราบสีขาวๆเนี่ยคือคราบน้ำปูนนะครับคราบน้ำปูนเวลาคุณ คราบน้ำปูนนะครับมีลักษณะแบบไหนเวลาคุณเห็นพวกคราบน้ำปูนที่มีลักษณะเป็นสีขาวๆพวกนี้นะครับเขาจะหรือว่าเขาจะดันขึ้นมาเขาจะมีคราบ ขาวๆพวกนี้เป็นตะกันปูนนะครับเพราะว่าเขาแห้งแล้วเขาจะแห้งเป็นขุยหรือว่าเป็นผง พอ เขาผ่านการเวลาไปอีกก็เกิดจากการควบแน่นจากความร้อนที่อยู่ในกุ นะครับเขาก็จะ แปรสภาพเป็นของแข็งนะครับจาก ของเหลวนะครับแปรสภาพเป็นของแข็งแล้วก็จะจับแน่นอยู่ตรงบริเวณนี้อันนี้ล้างออกค่อนข้างยากนะครับคราบพวกนี้ก็เช่นเดียวกัน พยายามไล่ดูแล้วก็วิเคราะห์นะครับ พระแท้เนี่ยเราเรียนรู้แล้วก็เข้าใจง่าย ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณด้านมุมบนนะครับเวลาเรียนรู้ผ่านกล้องจุลทรรศน์หรือผ่านวิดีโอที่ผมสอนเนี่ยพยายามดูมุมไว้นะครับมุมทั้ง4ด้านเพราะว่าผมพยายามจะสอนให้ทุกคนเนี่ยจับจุดตรงนี้เพราะว่ามันเป็นมุมที่สังเกตง่ายในการศึกษาพระเลย ทีนี้มาดูบริเวณมุมด้านหลัง ขององค์พระนะครับ ด้านหลังเนี่ยไม่มีแม่พิมพ์หรือว่าไม่มีรายละเอียดของแม่พิมพ์เป็นตัวบ่งชี้ให้เราจดจำนะครับเราจะจำได้ก็คือจำที่คาบกุ การเรียนรู้ของผมจากประสบการณ์จำคาบพวกนี้ไว้ให้แม่นนะครับแต่อย่าไปจำ ลักษณะของเขาให้จำธรรมชาตินะครับมีการงอก นะครับมีการเปลี่ยนแปลงมีการทับซ้อนนะครับแล้วก็ผิวของคราบพวกนี้นะครับส่วนที่มัน เขาเกิดจาก คราบของน้ำมันตังอิ้วส่วนที่แห้งเขาเกิดจาก ตะกันของปูนนะครับแค่นี้เองเวลาเราศึกษาพระแล้วก็ดูที่สีของคราบไว้ด้วยนะครับสีของคราบน้ำมันตังอิ้วส่วนใหญ่จะเป็นสีน้ำตาลอมเหลืองนะครับถ้าอมแดงเข้มๆนั่นนะคือคราบที่เขาแก่หรือคราบที่เขาเกิดนานนะครับเขาจะเปลี่ยนสีเป็นสีเข้ม พยายามไล่ดูนะครับอันนี้คือคราบที่เขาเกิดใหม่ นะครับตรงจุดนี้เป็นคราบ ที่เขาเกิดขึ้นมาเป็นคราบขาวๆแต่จริงๆว่าจะเกิดใหม่ก็ไม่เชิงเพราะว่าเขามีผลึกขึ้นมาเกาะแน่นแล้วเนี่ยเวลาเราขยายผิวเขาดูเนี่ยเราก็จะ เข้าใจได้ทั้งหมดนะครับ อันนี้เราดูเป็นไกด์ไลน์นะครับหาความรู้แล้วก็แกะรอยพระแท้ไป นะครับวิเคราะห์ เยอะๆนะครับอยากเก่งเนี่ยคุณต้องดูพระสมเด็จแท้อย่างน้อยนะครับเป็นร้อยองค์ขึ้นนะครับพระในกู่เนี่ยมีขึ้น 84,000 กว่า 4,000 กว่าองค์นะครับเพราะนั้นคุณคิดว่าคุณมีพระจำนวนเท่าไหร่ ที่อยู่ในความครอบครอง ของตัวท่านนะครับ แล้วหารเปอร์เซ็นต์ดูนะครับพระเนี่ยจริงๆถ้ามี เขามีเยอะกว่านั้นเพราะว่ามันมีกุเจดีย์เล็กอีก นะครับกุเจดีย์เล็กเนี่ยนับได้ประมาณ14เจดีย์ นะครับถ้าเราดูจากภาพถ่ายเจดีย์เล็กหรือเขาเรียกเจดีย์ลายล้อมนะครับเขาจะสร้างเจดีย์เนี่ยลายล้อมเจดีย์ใหญ่ไว้ทั้งหมดนะครับและในเจดีย์แต่ละองค์เนี่ยจะมีพระสมเด็จบรรจุทุกเจดีย์เลย นะครับพระกุเจดีย์เล็กเนี่ยเนื้อหาจะสวย นะครับแล้วก็มีความแก่งกว่าพระกุเจดีย์ใหญ่ด้วยซ้ำเพราะนั้นเวลาเราเล่นพระนะครับถ้า คนที่ฉลาดนะครับเช่าเก็บพระกุเจดีย์เล็กเนี่ยเนื้อเขาจะจัดกว่า กุเจดีย์ใหญ่แต่ค่านิยมคนส่วนใหญ่ไม่รู้นะครับจะมุ่งไปที่กุเจดีย์ใหญ่นะครับผม เวลาเก็บพระเนี่ยก็จะ เรียนรู้จากตรงนี้แล้วดูเนื้อนะครับพอเราดูเนื้อเนี่ยเราก็จะเห็นรายละเอียดของเขานะครับตรงนี้พวกคราบธรรมชาติความเก่าของเขาเนี่ยเขามีการ เกิดขึ้นนะครับแล้วก็เปลี่ยนแปลงไป นะครับคือร้อนตอนกลางวันนะครับแล้วก็อากาศเย็นในตอน กลางคืนพวกนี้ก็จะมีการเปลี่ยนแปลง ของเขาอยู่ตลอดนะครับตลอดเวลานะครับเพราะนั้น คราบพวกนี้นะครับไม่มีใครสามารถที่จะมานั่งทำปลอมเลียนแบบได้นะครับถ้าคุณลองคิดว่าเขาทำพระปลอมคราบปลอมออกมาแล้วทำไม เขาไม่เอาไปขายพวกเซียนใหญ่ นะครับหรือเซียนใหญ่ทำไมมองพระแบบนี้ปลอมคุณต้องหา ข้อสงสัยตรงนี้ให้ได้นะครับว่าเวลาเราเล่นพระเนี่ยเราจะได้รู้นะครับพระแบบไหนขายได้พระแบบไหน ขายไม่ได้นะครับเก็บเอาไว้ใช้ได้อย่างเดียวนะครับตรงนี้เราก็พยายามวิเคราะห์ไปนะครับเดี๋ยวมันก็จะได้ความรู้ขึ้นมาเอง อันนี้คือดึงภาพขยายให้ทุกคนดูมวลสารจริงๆแล้วไม่ใช่มวลสารมันเป็นคราบกุที่เขาเกิดจากการ เน่าเปื่อยผุพัง ของสิ่งต่างๆนะครับ ที่เขาอยู่ในกุเจดีย์ไอ้คราบดำๆตรงนี้นะครับผมไม่แน่ใจว่าเป็น ชิ้นส่วน ของอะไรนะครับเพราะนั้นเวลาเราตรวจเนี่ยเราให้เห็นเราก็ให้จำว่าสิ่งพวกนี้นะครับขอให้มองเป็นธรรมชาติอย่างเดียวนะครับค่าพวกนี้ที่เขางอกขึ้นมาเนี่ยเขางอกมาแล้วมีการเปลี่ยนแปลงนะครับพวกนี้ล้วนแต่เป็นธรรมชาติพยายามดูสิ่งที่เขาเกิดนะครับว่าสิ่งพวกนี้ เป็นสิ่งที่เขาเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติไม่ได้เป็นฝีมือมนุษย์ทำให้เกิด ก็พยายามวิเคราะห์นะครับและเรียนรู้ แล้วก็ดูภาพที่ผมลงไว้ก็การทำวิดีโอของผมเนี่ยก็พยายามทำให้ทุกคนนะครับเข้ามาศึกษาเรียนรู้กันเยอะๆนะครับชอบไม่ชอบหรือว่า อยากได้ความรู้เพิ่มหรือว่ายังไงก็ลองติดต่อมาได้นะครับผมก็ยินดีให้คำแนะนำให้คำปรึกษาแล้วก็ให้ ศึกษาจากของจริงด้วยนะครับ วันนี้ก็ ให้ความรู้กับทุกท่านมาจนช่วงสุดท้ายแล้วก็ขอบคุณนะครับสำหรับท่านที่ เข้ามาเรียนรู้จนจบนะครับถ้าความรู้นี้วิดีโอ ที่ผมนำมาสอนเนี่ยมีประโยชน์นะครับก็อย่าลืม กดติดตามกดแชร์นะครับกันเยอะๆนะครับเพื่อให้เป็นกำลังใจ กับคนทำ พระชุดนี้ออกมานะครับยังมีพระที่จะต้องนำมาสอนอีกมากมายนะครับวันนี้ก็ค่อยๆใช้ความรู้ที่ผมสะสมมา 20 กว่าปีเนี่ยค่อยๆเอามาถ่ายทอดให้ทุกคนได้ศึกษาเรียนรู้กันนะครับถ้าอยากติดต่อผมก็จะมีเบอร์โทรศัพท์นะครับส่วนตัวของผมคือ 0952566292 มีไลน์เป็นไลน์ขึ้นมานะครับผมก็จะพาเข้ากลุ่มไปเรียนรู้เกี่ยวกับพระสมเด็จบางขุนพรหมอีก นะครับเข้าไปดูในโน้ตเข้าไปดูในอัลบั้มนะครับผมก็จะลง ความรู้ตรงนี้ไว้ วันนี้ก็ จบเพียงแค่นี้นะครับก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ